สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม ถือว่าเป็นมวยไทย7สีอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าดู เพราะว่าคู่เอกนะป้องกันแชมป์126 วิวเพชรโกศล พบคัมแบ็กทีเคยุทธนา วันนี้หงแดงจะมาหล่นบทวิเคราะห์ 3 ฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้ พร้อมมวยรักมวยชอบ ฝากให้ FC สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ ไปประกอบการต่อสู้ได้จริง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้ามีโฆษณาช่วยดูโฆษณาให้หงแดงด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 21 คู่หนึ่งนะ กล้าศึกสอสลาชีพวันนี้เจอกับเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรี101 ปอนด์ กล้าศึกนี่16จากนครสวรรค์ณขณะที่เพชรบ้านลาดนี่15จากเพชรบุรี3ฟอร์มล่าสุดของกล้าศึก ชนะเพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้นะเพชรนพเดชมวยไทย อมรินทร์34สุดท้ายชนะพญาปราบเอกเมืองนนท์นะ มวยไทยมรดกไทย3ฟอร์มล่าสุดของเพชรบ้านลาด แพ้น็อกยก3นะแสงทองน้อยแสงทองค่าแก๊ส อมรินทร์34แพ้คะแนนเพชรช่องแค UFA 239ท่อน้ำไทยเกียรติเพชรสุดท้ายนะ ชนะ เพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยท่อน้ำไทยเกียรติเพชร เป็นมวยจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่มวยเล็กอาวุธดีนะเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แข้งขวาดีเข่าในเหนียวแน่น อาวุธแต่ละลูกแต่ละชุดเนี่ยออกได้น่ารักน่าลุ้น มวยคู่นี้เคยเจอกันมานะเป็นกล้าศึกสอสระชีพเคยชนะมา วันนั้นมองว่าการต่อสู้เข้มข้นมากเบียดบทเบียดบทนะมองว่ากล้าศึกวันนั้นเบียดปลายๆนะยืนระยะได้ดีกว่า วันนี้มาเจอกันที่ช่อง7หงแดงยังชอบไปที่กล้าศึก มองว่ากล้าศึกนี้นะ กระดูกมวยหลักเหลี่ยม IQ มองว่าเหลื่อมกว่านิดๆวันนี้เบียดบทเบียดบทจะพิชิตเพชรบ้านลาด ย้ำแค้นได้อีกครั้ง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงเลยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณเพจมวยไทยนะ พานุพงษ์เจริญศรี วันนี้ข้อมูลแต่ละข้อมูลวันนี้ได้มาจากพานุพงษ์เจริญศรี FC สามารถเข้าไปดูเข้าไปชมได้ ในเพจมวยไทยพานุพงษ์เจริญศรี มาที่คู่2คู่2ศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วเจอกับเทพนาคาอบจนครพนม125ศิลาเพชรนี่17จากกวชโยมนะซ้อมอยู่ปอเพชรไข่แก้วเป็นมวยซ้าย แข้งซ้ายหนักแรงหมัดซ้ายคมขณะที่เทพนาคาเนี่ย22จากนครพนม เข่าในเหนียวแน่น แข้งขวาหมัดขวาดี3ฟอร์มล่าสุดของศิลาเพชรชนะนอกยก3เด็กดอยทีเอ็นมวยไทยท่อน้ำไทยเกียรติเพชร แพ้ อำนวยเดชววรรณทวีอมรินทร์34สุดท้ายชนะนอกยก3 1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่เสียงท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ขณะที่เทพนาคาอบจนครพนม ชนะกระต่ายทองตาลสุมยิงที่อุบล ชนะเพชรท่าแขกโรงเรียนกีฬาอบจสกลที่นครพนม สุดท้ายนะชนะนอกยก4แสนเก่งหนุ่มบางกะดีท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ไฟเตอร์บูดุดันก็ต้องศิลาเพชร เตะซ้ายต่อยซ้าย หมัดซ้ายนี่เช็คบิลคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลา ขณะที่เทพนาคาอบจนครพนม ซ้อมอยู่อบจนครพนมนะเป็นมวยเข่าในนอกนี่แข้งขวาหมัดขวาดีส่วนในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็ง วันนี้หงแดงชอบไปที่เทพนาคาอบจนครพนม วันนี้นะเทพนาคาอบจนครพนม1 2 3นะบล็อกแข้งบล็อกหมัด1 2 3นี่ต้องห้ามหลับห้ามหล่นนะ บล็อกแข้งบล็อกหมัด4 5เกาะเกี่ยวตี ขณะที่ศิลาเพชรวันนี้ ศิลาเพชรวันนี้ต้องรีบเช็คบิลนะ จะต้องรีบเช็คบิลคู่ต่อสู้ให้จบภายใน3ยก ถ้าจบไม่ได้ 4 5นี่ลำบากขณะที่ 4 5มีโอกาสชนะไหมมี จะต้องผลักออกวางแข้งผลักออกวางแข้งดักต่อยหมัดดักฟันศอกขณะที่คู่ต่อสู้มาเกาะเกี่ยววันนี้ทำได้มีโอกาสชนะแต่วันนี้หงแดงยังมองว่าเทพนาคานะดูดีกว่าในเรื่องของเข่าวงในวงนอกนี่มีแข้งขวาที่น่ากลัววันนี้เบียดบทเบียดบทจะเฉือนชนะศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วเบียดเบียดนะ โอ้โหนี่คือคู่2มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่21มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกเนี่ยช่างทองเอ็มยูเนน วันนี้เจอกับเพชรดำพ่อเจริญแพทย์ โอ้โหพิกัดน้ำหนัก135ช่างทองเนี่ย18จากกระบี่นะซ้อมอยู่ FA ก็เป็นมวยซ้าย ขณะที่เพชรดำพอเจริญแพทย์23จากสระบุรีนะซ้อมอยู่พอเจริญแพทย์3ฟอร์มล่าสุดของช่างทอง ชนะนอกยก3เพชรมณีเกียรติพันธมิตรท่อน้ำไทย แพ้ยอดเพชรพอเจริญแพทย์รวมคนคนสมุยสุดท้ายนะชนะนอกยก3ยอดเพชรพอเจริญแพทย์อมรินทร์34 3ฟอร์มล่าสุดของเพชรดำชนะนะศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนรวมพลคนสมุย แพ้ตาต้าแปะมีนบุรีท่อน้ำไทยเกียรติเพชรสุดท้าย ชนะคะแนน ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนช่อง7ในเหนียวแน่นแกร่งทั่วแผ่นนะนอกนี่เตะซ้ายต่อยซ้าย ช่างทองเอ็มยูเนียนขณะที่เพชรดำพอเจริญแพทย์ฝีมือครบเครื่อง แข้งขวาดีสรีระรูปร่างดีในใช้ได้ วันนี้หงแดงชอบไปที่ช่างทอง วันนี้มองว่า อาวุธแต่ละลูกแต่ละชุดของช่างทองเนี่ยมองว่าหนักแรง ขณะที่เพชรดำนะโอเคฝีมือหนักฝีมือดีนะแข้งขวาดีแข้ง ซ้ายหน้าดี หลักเหลี่ยม IQ ดีแต่วันนี้เบียดบทเบียดบทมองว่าช่างทองเนี่ย การยืนระยะของมวยดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรดำสนุก มาถึงคู่เอกเนี่ยป้องกันแชมป์126ช่อง7วิวเพชรโกศลวันนี้เจอคัมแบ็กทีเคยุทธนา โอ้โหมวยคู่นี้นะป้องกันแชมป์126เจ้าของแชมป์วิวนี่23จากจันทบุรีซ้อมอยู่เพชรเกตเพชรขณะที่คัมแบ็กนี่21จากโคราชซ้อมอยู่ทีเคยุทธนาเป็นมวยซ้าย3ฟอร์มล่าสุดของวิวชนะแมกนัมสอสมหมาย มวยไทยเจ็ดสีชนะคมเพชรโชติบางแสนมวยไทยเกียรติเพชรสุดท้ายแพ้รณชัยต่อรามอินทราช้างมวยไทยเกียรติเพชร3ฟอร์มล่าสุดของคัมแบ็กสวย ชนะดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ช่อง7ชนะมาวินมรัตนบัณฑิตช่อง7สุดท้ายชนะพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ช่อง7จังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยม IQ วิวเพชรโกศลมวยขวาแข้งขวาหนักแรง หมัดขวาออกได้ดีเข้าออกรวดเร็ว ขณะที่คัมแบ็กซ้าย หมัดซ้ายต่อยซ้ายในใช้ได้ วันนี้หงแดงชอบไปที่วิวนะ มองว่าวิววันนี้เก๋ากึก วันนี้วิวจะต่อยยังไงแค่นั้นเองวันนี้ถ้าวิวมา70นะ ก็ยังเหลื่อมถ้ามาต่ำกว่า70วันนี้น่าคิด วันนี้หงแดงมองว่าการป้องกันแชมป์นี่เม็ดเงินมันเยอะ วันนี้มองว่าวิวมาเต็มที่มาเต็มสูบ การมาเต็มที่มาเต็มสูบเนี่ย ทำให้คัมแบ็กวันนี้ ดูว่าลำบากนะการเข้า การออกอาวุธการหาตัววิวนี่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรการเข้าถึงวิวนี่ถือว่าเป็นเรื่องยาก วันนี้คัมแบ็กถ้าจะชนะต้องถอย top form นะต่อยฟอร์มระดับเทพ วันนี้ถ้าฟอร์มระดับเทพ top form วันนี้คัมแบ็กเอาแชมป์126ไปเลยแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าต่อยไม่ top form ต่อยไม่ขั้นเทพนะวันนี้เสร็จวิวหงแดงชอบไปที่วิว FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงหน่อยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบได้ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปเลยที่วิวเพชรโกศล วันนี้อาวุธหลักเหลี่ยม IQ ดีกว่าทุกเรื่อง วันนี้จะเบียดเฉือนชนะคัมแบ็กทีเคยุทธนาป้องกันแชมป์126ช่อง7ได้อีกครั้ง ชอบที่2ชี้ชัดไปที่ช่างทองเอ็มยูเนียน วันนี้มองว่าอาวุธหนักแรงการยืนระยะดูมั่นคงกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรดำพอเจริญแพทย์นี่คือชอบที่2ชอบที่3ชี้ชัดไปที่เพชรนาคาอบจนครพนม วันนี้มองว่าเพชรนาคานะ1 2 3ปิดแข้งปิดหมัดของ ศิลาเพชรได้4 5เดินจิ้มเดินเสียบ เดินเกาะเกี่ยวเดินเล่นใน จะเบียดเฉือนชนะศิลาเพชรได้แบบสนุกนี่คือชอบที่3ส่วนชอบที่4ชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่กล้าศึกสอสละชีพวันนี้ การยืนระยะดูดีกว่ามวยเคยชนะมารู้ทางหนีทีไล่ในดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เพชรบ้านลาดใต้เพชรบุรีเบียดเบียดนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่21พฤษภาคม FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถ้าเกิดว่าเข้าถูกให้บังเอาสองข้างวันนี้ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน มวยไทย7สีก็มีแค่นี้แหละวันนี้เวลาหมดเวลาขออวยพรให้ FC ปราศจากโรคภัยไข้โควิด อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะวันนี้เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ